แฟนๆครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศหน้างานครับอยู่ที่บ้านแสนปากดีนะครับ เพิ่นเอา ของมาลงครับ ว่าว่าสิเป็นอิฐ ขอนะครับแล้วก็ หลังคาครับ หลังคา นะครับเมื่อวานนี้เพิ่นได้เหตุการณ์มุ่งแล้วนะครับ นี่ครับเป็นหลังคาสีเทาเข้มนะครับ นี่คือของเอามาลงล็อตใหม่ครับ สร้างบางมือเฮ็ดกลางคืนก็มีที่พี่น้องไต่ไฟเฮ็ดนะครับ <laughs> มหัศจรรย์ทีมสร้างอีดีครับมีรถเครนนะครับมายก เมื่อวานนี่เป็นรถเครนใหญ่ครับ มาตรฐานครับ คนอุดรนะครับ คนอุดรสร้างบ้านนะครับผม มาตรฐาน รับสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ นี่ รับสร้างบ้านอุดรว่ามันสร้างทั้งอุดรนี่พี่น้องมันสร้างทั่วประเทศนะครับ ผู้ใดนะครับ กำลังมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะทำบ้านปลูกบ้านใหม่นะครับก็สอบถามนกได้เลยนะครับ นกถือว่าโปรโมทซอย อ่า ไอ ไอเฟิร์สนะครับ เจ้าของกิจการนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า นกเคยอ่าเฮ็ดบ้านนั้นพี่เฟิร์สแล้วนะครับหลังแรกนะครับผมบ้านที่นกอยู่แล้วก็ ที่เป็นอีกหลังหนึ่งที่โดดเด่นเลยก็คือบ้านพ่อเอกครับระเบียบวาทะศิลป์นะครับก็เป็น อ่าคนสามารถอุดรธานีคือกันครับรวมถึงบ้านหลังใหญ่หลังนี้นะครับ หรือว่าแฟนๆที่กำลังจะปลูกบ้านนะครับยังไม่ อ่ายังบ้านเด็ดอ่ามั่นใจปานใดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า อยากชมบ้านหลังนี้ตอนเสร็จก่อนก็ค่อยมาชมก็ได้นะครับ ตั้งตัดสินใจก็ได้นะครับผม สุดยอดมากนะ เหตุงานไว้นะครับเหตุงานไว้ เหตุงานไว้สร้างหลายคนครับมาตรฐานนะครับผม นี่นะสิเป็นกระเบื้องนะครับ ฝนตกก็จะเศร้าครับพี่น้อง ฝนตกก็จะเศร้า สุดยอดมากพี่น้องเมืองฝ่ารถนะครับ เมืองฝ่ารถโอ้นะครับผม ฝนดีดีครับ อุดรธานีอำเภอกูแก้วปานนกฝนดีแห้งกูแก้วหนองหาน พี่น้องข้างบ้านตกดีปะครับคอมเมนต์ให้นกเบิ่งแน่ คอมเมนต์ให้เบิ่งแน่นะครับทางบ้านอยู่จังหวัดใดแน่ฝนตกดีบ่คือจังอยู่กูแก้วอุดรบ่ เป็นตาน้ำท่วมเขาว่าปีนี้นะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้หลังคานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านแสนปากดีนะครับ ของพ่อแม่นกพงศกรครับ ที่นกสร้างให้คุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้หลังคาเสร็จเรียบร้อยต่อไปจะเป็นงานก่อนะครับ พี่น้องลองเพิ่งครับว่าตลาดห้องครับสิเป็นรูปแบบใดนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้บ้านเริ่มก่อแล้วนะครับ อ่าพี่น้อง เหมือนแบบว่าใกล้ความจริงแล้วนะครับ สิบ่แล้วมืออื่นมืออื่นหรือมาก่อได้ว่าแก เนี่ย งานไปเร็วมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ